จริงๆก็มีโอกาสเกือบจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่มุก เพราะว่าเหมือน มีซิทคอมเรื่องหนึ่งที่ติดต่อให้พี่มุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
อันนี้แรงอันนี้แรง
โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
ห้ามห้ามห้ามแกล้งนะพี่มุกบอก
เรียกว่า เออ
ห้ามกัน
ใต้โต๊ะทำงาน
พี่โบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่หน่อยคนนี้
ครับผม
อ่ะ
คือคือ
นี่คือเรียกว่า
ห้ามแกล้งนะพี่มุกบอก
ห้ามแกล้ง
เออไม่แกล้ง
แม่
ใช่นี่คือ
นี่คือผู้กำกับที่ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้จนทุกวันนี้
ใช่ใช่เป็นส่วนหนึ่งในการก่อร่างสร้างตัวเรา
ใช่ ที่ทำให้เรามีตัวตนทุกวันนี้ทั้งโบเผือกแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าอาร์ตก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ใช่ใช่ เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ใช่แต่ว่าเขา
ถึงแม้จะมีแค่วันเดียว
ใช่
ใช่ใช่
แต่
คิวเดียว
อ่า
ทุกคนจำได้
จำ
ใช่ใช่
จำได้
ได้
ใช่คิวถ่าย
ตราตรึง
ใช่ครับ
ขอต้อนรับมุกปิยการบุตรประเสริฐนะครับ
สวัสดีพี่มุกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนังเรื่องอะไรนะครับพี่อาร์ต
Long Live Love ครับ
นี่
<laughs> ไม่ผิดแล้วนะ
ไอ้ผิดเลยผิด
ไม่ผิดแล้วฮะไม่ผิด
Long Live Love อืม
แล้ว เออ
ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องหนังเนี่ยตามสคริปต์เขาจะให้ย้อนอดีตคุณมุกปิยการอันนี้สะดวกไหมสะดวก
อันอันนี้เป็นแบบ
เดี๋ยวคุณเคลียร์กันหมดแล้วเนี่ย
สะดวก
เรื่อง
คุณเคลียร์กันไปหมดแล้วเนี่ย
กลัวแกล้งเหรอ
เออก่อนจะมาเป็นผู้
ย้อนเรื่องอะไรคะ
เอาแบบอัตชีวประวัติหน่อย
กำกับหนังแล้วก็ซีรีส์เลยก่อนเนื้อคู่อีกเหรอ
อ่ะก่อนอีก
ก่อนเนื้อ
โอ
ตั้งแต่สมูท
คู่อีก
้
อีเลย
แต่ก่อนหน้านั้นสมัยแบบเรียน
อืม
เป็นเป็นเด็กยังไง
อุ๊ยจิ๊บ
โอ้ยย้อน
แบบว่า
จุกูเหรอเธอย้อนไกลขนาดนี้
ย้อนไปย้อนไปย้อน
ใช่ใช่หมายถึงว่ามหาลัยไง
ใช
คนดูเราอาจจะเป็นแบบเด็กจบใหม่
่ ได้คืออะไรจ้าเอ๋ลูกนกใช่ป้าจ้าเอ๋ลูกนก
เออเป็นเด็กทำหนังไหมเป็นเด็กแบบขยันถ่ายหนังสั้นเปล่า
อ่ากิจกรรมเด็กกิจกรรมเด็กกิจกรรม
จะเอ๋ลูกนก
ใช่ใช่ใช่กำลัง
นะ
กำลังตกใจคำว่าเจ้าเอ๋ลูกนกอยู่คืออะไร
เออ
อ๋อเหรอ
ใจเอ๋ลุงนกคือการที่
จะรู้คือกิจกรรมของเด็กจุฬากับเด็ก
ยังไง ใช
ธรรมศาสตร์รุ่น
ธรรมศ
่
เดียวกันเขาจะมาเจอ
าสตร์ รุ่น
รุ่น
กันเหรอ
เดียวกันที่เรียนภาค
เดียวกัน
อ๋อ
แบบวารสารกับนิเทศ
อ่า
อ่าวารสารนิเทศ
เขาก็จะมาจ้าเอ๋ลูกนกฉันก็คือ
ก็คือเผือกกับ มุก
จ้าเอ๋กัน
กับโอปอ
รุ่นเดียวกัน
กับโอปอแต่จริงๆจำเผือก
ปุกกี้
ปุกกี้ไม่ได้เหมือนกันจริงไม่ได้
ไม่ได้นะ เธอเธอจำเราได้ปะไม่ได้แต่รุ่นเดียวกันเลยอ่ะ
ไม่ได้ อุกกี้โอปอไตเติ้ล
คือต้องไป
อ่า
ใช่
น่ะทุกคนเลย
เจอประมาณปีอะไรปีหนึ่งปีสอง
กรุงเทพกรุงเทพ
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งต้อง
อย่างเงี้ยเหรอ นี่คือครั้งแรกของพวกคุณหลัง
ใช่
ใช่
จากนั้นก็คือเนื้อคู่เลยผมก็
ใช่
ตอนนั้นเนื้อคู่เลยใช่
รู้จักจากเนื้อคู่
เนื้อคู่
เออ
สี่ปีที่เรียนเป็นเด็กแบบว่าส่งประกวดหนังสั้นแบบที่ภูมิกับเขาเริ่มต้นกันไหม
ค่ะ
<laughs> เออก็
ทำไมอ่ะ
ให้แบบหลากหลาย
ตอบมาสิก็ไม่ต้องเขิน
ทำไมอ่ะ
เลยนะ ก็จะทำกิจกรรมเยอะค่ะแล้วก็ปี
อ่า
อืม
สี่ก็เป็นเอ่อ ผู้กำกับละครคณะ
อ่
อุ้ย
มุกเล่นเองมั้ง
ของนิเทศ
า
ป่ะก่อนหน้านี้หรือว่าส่วนใหญ่จะกำกับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่กำกับแต่ก็มีเล่นเองตอนปีหนึ่งแบบเข้ามาก็ก็เล่นเป็นชาวบ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันต้องเล่นกันอยู่ อืม
อ่าออกกำกับละครคณะ
ค่ะเล่นทำ กำกับละครเวทีคณะแล้วก็
อ่า
พอปีสี่ก็แบบอ่ะเด็กฟิล์มต้องทำหนังกลางจอ
อ่า
อื
กลางจอก็คือหนังสั้นที่เป็นของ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 จุฬาค่ะคือ
ม ของรุ่นเหรอครับ อืม
อืม
ของนิเทศที่ปีสี่จะต้องทำทุกปีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำแล้วก็อ่ะอ่ะอ่ะ ส่งก็ประกวดก็ได้ช้างเผือก
อื
โห
อุ้ย
ม
ชนะเลิศนะคะ
เออ <laughs> ตอนนั้นชื่อเรื่องอะไร
ช่วยนั้น
นางสาวลงพิมพ์ปุกกี้เป็นนางเอก
เฮ้ยไม่เคยดูอ่ะไม่น่าเชื่อ
มันยังหาดูได้ไหมอันนั้น
ได้ค่ะก็เก็บไว้โอกาสจะแบล็กเมลปุกกี้
ก็ทำมาตลอด
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อถ้าเป็นงานแมสครั้งแรกก็คือเนื้อคู่เลยปะ
เนื้อคู่เลยค่ะ
ก็ทำเนื้อคู่
เออเมธ อืม
ซึ่งก็เอ่อหลังจากเนื้อคู่เนี่ย ในสคริปต์เขาถามว่าหายไปไหนไปทำอะไรอยู่
ก็ไปทำโฆษณาค่ะเริ่ม
อืม
ไปไหนทางโฆษณา
ไปเริ่มไปโฟกัสแบบทำ production แบบจริงจัง
อืม
คือเราก็รู้แหละ
อืม
เราก็เป็นเด็กเรียนฟิล์ม เราก็อยากทำหนังอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกว่าแบบเนื้อคู่จะกินเวลาเราไปแบบ
อืม
<laughs> ใช้คำว่ากินเวลาเหรอมุก
โอ้โห กี่
ทำไม
กี่ภาคกี่
กี่ปีกี่ปี
กินไป
ภาคนะครับ
ตั้งแต่ภาคแรกยัน
แปดแปดปีค่ะประมาณ
แต่มันเป็นช่วงข้ามๆไง
มัน
อ่ามันมี
มันไม่ได้ต่อเนื่อง
มันจะมีช่วงเบรกด้วยใช่
เว้น
แต่เบรกเราพวกเราก็ไม่ย่อท้อเราจะกลับมาตลอดตอน
โห
ไม่น่าเชื่อ
นั้นไง ไม่มีใครยอมแยกย้าย
ซึ่งตอนนั้นมันยากด้วยนะแต่ละช่องอ่ะจะไปไหนอะมัน่ไม่ง่ายนะ
ใช ทุกคนหันไปก็แข็งแกร่งมากก็แบบกูจะไปยังไงเนี่ย
ยังไม่ดิจิตอลเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ใช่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 
เออ
ก็คือเอาจนจบอะค่ะเอาจนเอาจนกว่าจะแต่งอะ
อืม
เข็นจนได้อ่ะ
จนสุดท้าย ใช่แล้วก็ค่อยแบบพอพอหลังจากนั้นเราก็แบบว่าอุ๊ยตายแล้วแบบ
เออแปดปี
production เราไม่รู้เรื่องเลยเพราะเราอยากทำหนังเนาะ
อืม
อืม
ถ่ายแต่ในสตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบโอ้โหไม่เคยออกแบบ on set on location แดด
อื ม
อืม
จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่า
เมเจอร์ท่าน้ำนนท์อย่างเดียวเลยช่วงนั้นไม่มีที่อื่นเลย
ถ้าน้ำหนักอย่างเดียว กูกูกูมาก
ครับ
อ๋อเออเออใช่ถ่าย
ใช่
ไม่จะทำนนท์ข้างบนลงหนัง
ใกล้ๆใช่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 
พวกกูรอดจากมาลาเรียมาได้เนี่ยคือบุญโขแล้วนะเว้ยเอ้ยุงทั้งนั้นยุงกลางวันด้วย
ข้างบน อยู่กลางวันไม่รู้มันเออเออ
ยุงลาย
แล้วให้
พี่พี่พี่บอล
มีใครเลือดออก
แค่เลือกออกจากกอง
ไปด้วยใช่
นี่อันนี้
ผมใช่ไหม
ไหมใช่ไหม
จั่วจั่วได้
แล้วต้องไปกางเตียงที่นอนเป็นไม้ไม้ที่มันแบบเป็น
ใช่
ใช่
ก่อสร้าง
ใช่
ใช่ใช่
ไงเออ
ไปแอบนอนไงมืด
ใช่ใช่ใช่
จริงค่ะก็นั่นแหละค่ะก็คือพอพอหลังนั้นก็เลยไปโฟกัสที่โฆษณาเพื่อที่จะแบบฝึกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยในการทำ
อืม อืม
ๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณได้จ้างลูกจ้างคนหนึ่งจากทางเอไทม์ไปหรือเปล่าฮะในช่วงเสียง
ไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่ลูกจ้าง
เอ่อไปจ้าง
โอ้ยอย่าเรียก
กำกับ
ผู้
ลูกจ้างเลยค่ะ
ร่วม
กำกับคือ
กำกับร่วมเลย
ซื้อตัวค่ะใช้คำว่าซื้อตัว
คืออำว่าห้าห้าบริษัทของมุกเนี่ยจริงๆมีพนักงานคนเดียวคือมุก
ใช
อ่า
แต่มีพนัก่งาน number two โผล่เข้ามาช่วงเวลาแบบ
เรียกว่าผู้กำกับ number two
เดี๋ยวกับ
ร่วมกำกับ
เรียกว่า
number two
ร่วม
ผู้กำกับ number two
อ๋ออ๋ออ๋อที่เป็นเป็นผู้ช่วยอยู่พักเดียวอ๋อ
มีช่วงหนึ่ง ครับผม
โธ่
ยังไงคุณคุณดึงภูผาแกล่งดังภูผาไปร่วมงานได้ไง
ไม่ ไม่เราเราคิดว่าเราคิดว่าเผือกมีศักยภาพนะ
เออ
ถ้า
แต่ว่าแล้วยังไงผมผมยังไม่เห็น
แต่ป้าจ็อบเดียวนะ
เดี๋ยวเราไปเลย
มันเหมือนพาผมย้อนกลับไปบรรยากาศแบบเอ็นซี่นะช่วงนั้นน่ะ
เอเจนซี่
ดีไหมก็ก็
มันเป็นความรู้สึกเดิมๆว่ะโบ นั่งรถไปออฟฟิศลูกค้า
เฝ้านั่งเฝ้านั่งเฝ้านั่ง
อ่า
เตรียมว่าเดี๋ยว
เฝ้า
บรีฟ
จะขายงานยังไงขึ้นไปขายลูกค้าอธิบายซีน
อ่า
กลับมา feedback กลับมาขายกลับมา
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณเดินออกมาแล้วด้วย
ใช่ ซึ่งกูหนีมาเนี่ยหนีมาหนีมา
เป็นสิ่งที่มันเดินออกมาแล้ว
ใช่แต่ว่าเพื่อนเราก็เหมือนลองลองกลับมาไหมอ่า
เออ อ่าจากเอเจนซี่ลองมาดูอย่างนี้ดู
แต่ไม่ใช่เป็นใช่เป็นผู้กำกับอย่างทำก็ไม่เหมือนกัน
ก็สนุกดีสนุกดี ก็สนุกดี ใช่เป็นผู้กำกับก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อื ม
อีกอย่างหนึ่ง
ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับผมหนึ่งหนึ่งจ็อบทวนหนึ่ง
ใช่
หนึ่งจับทวนแล้วหายไปเลย
จ็อบทวน หนึ่งจ็อบทวนหนึ่งจ็อบทวนหลังจากนั้นมุกก็ไปทำโฆษณาต่อ
ดี
แต่ทำโฆษณา
ใช่ค่ะใช่
เออเออ
ต่อ
ค่ะ
คุณได้เคลียร์กันหรือยังวันนั้นที่คุณมาถ่ายเนื้อคู่ แล้วเกิดการต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการถ่ายทำจากการแสดงของคุณ
วันเทควันเทค
แล้วก็เป็นปมมาตลอด ไอ้ไอ้ความผิดพลาดในวันนั้น มันคุณยังจำจนถึงวันนี้คุณได้เคลียร์กันยังกับ
คุย
เขา
คุณอาร์ต
ใน
จำได้
คุย
คุยใน
หรือเปล่าเขา
รายการ
หมีไลฟ์ไป
มีไลฟ์ไปละ
จำได้หรือเปล่า
แล้ว
อ่า
ว่าแบบว่าความผิดพลาดมันเกิดจากผมเองแหละแล้วก็ไป
พี่มุก
โหยโหย
ซ้ำละคร
อ่า
ไอเราก็ <laughs> สาย
อุ้ยยังสู้เนาะ
เออไปโดนอะไร
ไปเล่นละครไอเราก็สายตลกเฮฮา
เออ ตลกเฮฮา
ตอนนั้นเริ่มเริ่มคนรู้จักที่นี่หน่อย
อ่า
อ่า
ที่เล่นกันแบบ improvise
นอกบท
cut บทเขามีคนเขียนไว้ถ้าจะเล่นนอกบทก็ไม่ต้องมีบท
เออ <laughs> พูดโดยที่ทั้งกองก็มีคนอื่นอยู่เยอะแยะมากมาย
คัดแล้วด่าผมตรงนั้นน่ะ หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าพอกันที
อ๋อครั้งที่สามนี่เอง
พอละ
โหแต่ดอกนี้เข้าใจได้ดอกนี้แรง
โอเค ไปไหนไม่ไกล
โอ้ยแต่อันนี้ก็เกิน
ดอกนี้แรง
ไม่น่าอันนี้คือ
ไปแล้วว่าอันนี้เกินไป
แรงไป
ใช่เพราะว่าหลังจากนั้นอาก็จะไม่ค่อยกล้ารับอะไร
อืม
ใช่
อืมอ่ะกลับมาที่มุกเอ่อหลังจากที่ไปทำโฆษณาแล้วก็ทำเนื้อคู่หลุดไปไกลหลุดไปไกล
เออ เราหลุดไปไกลเหมือนกันนะหลุดไปไกลเหมือนกัน
ไอความคิดที่อยากจะทำหนังใหญ่มันเคยหายไปไหมหรือมันอยู่ตลอดหรือมันเพิ่งมามันไอความ
อืม
มันมันก่อตัวแหละค่ะคือจริงๆจริงๆก็จบเนื้อคู่ก็รู้ว่าอยากทำหนังแต่ว่าถ้าทำตอนนั้นก็คือตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันไม่รู้
อืม อืม ทำไมอ่ะ
production แบบ
อ๋อเหรอคิดอ๋อเหรอ
อะไรเลยแต่ระหว่างนั้นเราก็ขึ้นบทเราก็ขึ้นบท
อ่า
อันนี้คือมุกก็มีทีมเขียนด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออเออใครเขียนกับใครอ่ะ
คือจริงๆในในช่วงสตาร์ทเนี่ยก็จะมีคุณคุณพงสวงคุณโน้ตดูสวีท
อืม อ๋อพี่นอน
อ๋
ดูสว
มาช่วยขึ้
อ
ีท
นใช่มาช่วยขึ้นโครงมาช่วย
อ๋อ
ช่วงแรกนะช่วงแรกครับ
อะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันช่วงแรกนะแต่ว่า
ซึ่งพี่โน้ตเขาเขาเขียนบทอยู่แล้วป่ะหรือว่า
ได้จริงๆเขาเป็นคนเป็นนักเขียนอยู่แล้วนะคะเขาเป็นคอลัมนิสต์เป็นอะไร
อ่
อ๋อ
ตั้งแต่เอ็ม
า
ที วี Tag อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
จริงๆเขาเป็นคนใช้ภาษาดีมากค่ะถ้าสังเกตในการเขียนอะไรอย่างเงี้ยเขางานเขียนเขาดีนะ
เออ
แต่จริงๆจริงๆก็มีโอกาสเกือบจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่มุก
มันมัน
เพราะว่าเหมือนมีซิทคอมเรื่องหนึ่งที่ติดต่อให้พี่มุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
อันนี้แรงอันนี้แรง
เกือบไปแล้ว
ห้ามห้ามห้ามแกล้งนะพี่มุกบอก
เรียกว่า เอออ่ะแล้วพอ
ห้ามกลับ กลับมาที่ลอง
เออ เหี้ยแรงทุกดอกเลยแรงทุกดอกเลย
เออเขาบอกว่าอย่าแกล้งไง
ร้อนมาก
เ
เออ
ไม่ได้แกล้งแค่เล่าให้ฟัง
ออ
อ๋อ
ว่าเกือบจะได้ร่วมงานกับ
เกือบได้ร่วมงาน
เกือบได้ร่วมงานเกือบได้ร่วมงาน
แต่ก็จริงแต่ก็
ค่ะ
ใช่ใช่
จริงแต่ก็จริง
เอ่อแล้ว Long Live Love มันเกี่ยวกับอะไร
อืม
อืม
ก็คือจริงๆมันประกอบประกอบร่างกันอะนะคะก็คือพอเรารู้ว่าเราอยากทำหนังอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม อืม
ถามความสนใจตัวเองอะไรเงี้ยมันไม่เราไม่ใช่ผู้กำกับแบบเริ่มจากการแบบว่าเฮ้ยฉันไม่เจอพล็อตนี้แล้วสนใจนะ
อืม เออเออ
คือคือเริ่มจากแบบตัวเองสนใจอะไร
เออ
เรารู้สึกเออเราอยากเราจริงเราชอบ character ป้ารุต
เออ
อืม
คุณรุตยามรุตอะไรเงี้ยชอบการ double character อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากทำอะไรที่มันแบบไม่ใช่แค่ตลก
เออเออ เออเออเออ อืม
คืออยากต่ออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อืม
เออมามันก็เลยมาเป็นการมีแบบซันนี่สองคน
อืมอืมอืม
มีสติสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็พูดเออเราแล้วเราแล้วเราจะทำมันยังไงแล้วก็รู้เออเราสนใจเรื่องแบบความสัมพันธ์ความรักอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึกว่าแบบเออถ้าเราพูดเรื่องเรื่องนี้กับกับ
อืมอืม อืม
character สองคนอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบต่อยอดอะไรแล้วก็แบบเกิด
อืม
value เลยก็เลยก็เลยคิดถึงเรื่อง identity คือความมีตัวตน
อืม
คนหนึ่งที่มีตัวตนกับคนหนึ่งที่ไม่มีตัวตน
อืม
เกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีประสบการณ์อะไรแบบเกี่ยวกับเรื่องตัวตนเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
มันก็เลยเป็นที่มาที่แบบเออถ้าวันหนึ่งเหมือนตั้งคำถามอะถ้าวันหนึ่งคนคนหนึ่งที่ ความจำเสื่อม
อืม
กลับไปเจอเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยทำในอดีตตัวเองจะยังคิดเหมือนเดิมไหม
อ
แล้วแล้วตัวละครในเรื่อง
ืม
ค่ะ
เนี้ยมุกมีอยู่ในหัวอยู่แล้วแบบว่าอ่ะทำไมต้องซันนี่ทำไมต้องเป็นพี่ชมพู่
อืม
คือจริงๆตอนจริงๆตอนเขียนเนี่ยซันนี่มาทีหลังนะ
พี่แปมอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงๆชมมาก่อน
อ๋อไม่ได้ตั้งไว้ก่อน
ชมมาก่อนอ่าไม่ได้ตั้งไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
คือคือมันเหมือนว่าระหว่างนั้นพอมันเริ่มบทแล้วเราเราทำไปเรื่อยคือจริงๆตอนแรกอ่ะ คิดว่าจะเป็นคู่รัก
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากมี อีก generation หนึ่งอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกแบบถ่ายทอดต่อไปเลยก็รู้สึกไม่ได้อยากให้จบแค่แบบ
อืม อืม คู่รัก
คู่รักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีพ่อก็เลยก็เลยบทนี้มันต้องเป็นพ่อก็เลยไม่ได้คิดถึงซันนี่ขนาดนั้น
อืม อ่าเพราะซันนี่ยังหนุ่มอยู่ มันยังมีภาพความเป็นแบบว่าหนุ่มอยู่
เออแต่แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีชมแต่แต่ชมเนี่ยรู้สึกแค่คือคือรู้สึกตั้งใจที่อยากจะเอาเขามา challenge
อืม
แล้วรู้สึกว่าเออเขาเป็นแบบ role model ของผู้หญิงแบบ
อืม
ที่แบบสมบูรณ์แบบ
ชม is material girl อ่ะ
เอ
เออชม is material girl อ่ะเออ
ลูกน่ารัก
เออมันคือสุดๆอ่ะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกแบบว่าเออเรารู้สึกว่ามันจะแบบ inspire แล้วก็ empower ผู้หญิง
อืม
ได้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบเออว่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชม
อืม อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นระหว่างเขียนไปก็ซันนี่ก็จะมาเข้าออกเข้าออกเป็นห่วงๆเขาก็โอเคอะไรเงี้ย
อืม แล้วพี่แปมล่ะพี่แปม
พี่แปมยายนี่จริง ๆทำไมเรียกพี่อ่ะ
อ๋อ
นี่เรียกยายปะ
เออเรียกส่วนใหญ่
เออแล้วพี่เป็นพี่ที่โรงเรียนไง
อ๋อ
ใช่เลยเรียกพี่พี่แปมแปมมาตลอดอืม
เลยเรียกพี่ใช่ไหม เออก็คือ
พี่เตะบอลด้วยกัน
อืม
จริง ๆ เคยเจอเคยเคยเจอกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เออทำไมรู้สึกว่าคนนี้เขาแบบเข้าใจมนุษย์อ่ะ
อืมอืม
อืม
คือคือ character เนี้ยค่ะเป็น character แบบ เป็นเหมือนจิกเป็นเหมือนกาวอ่ะ
อืม
เป็นเหมือนคนที่แบบเป็น safe zone ของบ้านอะ
อืมอืม
ใครก็มาปรึกษาแบบทุกทุกคนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าครอบครอบครอบครัวนี้เขาก็จะแบบว่าไม่คุยกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเวลาเราแล้วเรารู้สึกว่าเราคุยกับทุกครั้งที่เราคุยกับยายเรารู้สึกเออทำไมมันสบายสบาย
อืมอืม
เขาเป็นคนที่พูดกับใครหรือแบบ
เข้าใจได้ทุกเรื่อง
เออ เข้าใจได้ทุกเรื่องรู้สึกเป็นอย่างนั้นก็รู้สึกว่าเออเขาดูแบบเหมาะที่จะมารับบทแบบ
อืม แก่พรรษา
มาก
เออ
มันมีแก่พรรษา
โดยไม่แคร์แล้วก็แบบว่าโดยไม่แคร์ตรรกะด้วยนะว่าแบบจะให้
ใช่ ใช่
จะให้เป็นแบบพี่ของซันนี่อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้แคร์ว่าโครงหน้า Caucasian ฝรั่งอะไรไม่ไม่
ไม่ไม่แคร์
ไม่แคร์แต่ว่า
เพราะว่าเพราะว่าก็คือให้เป็นแบบพี่ชายต่างแม่ไปเลย
อ๋ออันนี้ถ้าแบบ background ตัวละคร
แล้วเอาแม่ฝรั่งมาอัด
เออเออ
ในใจคิดแค่นั้น
เออเออ
ใครถามขอแค่กูตอบได้
แต่ว่าบทลูกก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้เหมือนกัน
น่ารัก
น้องเบกกี้อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทที่อืมถือว่าน้องเขา ดังมากนะ ช่วงที่หลังๆมาเนี่ย จริง ๆ ตอนเริ่มถ่ายเนี่ย น้องความเป็นคู่จิ้นยังยังไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่เคยไม่เลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ น้องเขาถ่ายซีรีส์ไปด้วยกับหนังไปด้วย
คือซีรีส์ที่
parallel ไปด้วยกัน
อ่า ถ่ายควบคู่กัน
ใช่แต่พอซีรีส์เขาดังปุ๊บเราก็ตกถังข้าวสารเลย
แล้วไป โอ้โหกรี๊ดดังสนั่นลงหนังไม่หมด
ไม่ว่าจะออกงานอะไรก็คือขึ้น top แบบว่าทวิตเตอร์ของโลกเลย
เออใช่
ไปเรื่อย
ใช่ใช่
ที่แบบอ๋อมันจะมี
รับป๊อกมาก
เป็นแฟนเขาด้อม
แฟนด้อมคือแบบ
อ่า
แต่คนก็คิดว่าเอ๊ะพี่มุกแบบ อ่าดึงมาเพราะว่าน้องเขาแบบดังหรือ
ไม่
อ่า
เปล่าจริงๆ
เลย
ตอนนั้นยังเลย
ไม่เลยนะน้องตาถ่ายนี่คือแบบฟลุกสุดๆ
ฟุกฟุกล้วนๆ
แล้วอย่างนี้ไปเห็นน้องเบกกี้จากอะไรอ่ะ
ก็เทป cast เลยค่ะ คือน้องแบบมา cast แบบปกติมาก มุกก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าตอนนี้เขาสัมภาษณ์ว่าครั้งแรกที่มา cast อะโดนไปหกชั่วโมง
อืม
โห
โอ้โหทำอะไรฮะ
โดนทำอะไรหกชั่วโมง
เขาไม่ เขาไม่ได้เข้ากับมุกเหรอวันนี้มีทีม
รอหรืออะไร
cast อยู่
ยังยังเริ่มจากทีม cast ก่อนนะ
ทำอะไรหกชั่วโมง
เราก็เพิ่งรู้ว่าทีม cast เราทำงานเข้มข้นมาก
cast อะไรกันวะ
เพราะว่าเราก็มาดูเออเราก็มาดูเทปตอนที่มันค่อนข้างแบบเออคัด
คัดมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเลยแต่วันนั้นคือหกชั่วโมง
คัดมาแล้ว
โคตรโหด
เบคบอกว่าเออแทบจะเป็นลมบอกว่าเออแบบเหนื่อยมากเลย
ทำไมอ่ะได้คุยกับ casting ไหมครับว่าทำไมใช้เวลาขนาดนั้นหรือเห็นอะไร
ก็พอคุยพอคุยเขาบอกว่าก็พี่มุกอะให้โจทย์มาซะยาก
อ๋อเหรอทีม
อ้าวอ้าว
cast โหดมา
บอก
โถ
เหรอ
บอกว่าให้สามซีนมาแบบเป็นแต่ว่ามันก็เป็น
โถเอ้ย อ่าอ่า
ทีมโหด
สามซีนที่ dynamic
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราอยากเห็นตลกเพราะว่าหนังเรามันหลายอารมณ์ใช่ไหมคะ
อ่า อืม
อืม
อยากเห็นตลกอยากเห็นดราม่า
อืม อืม
แล้วก็อยากเห็น fight กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสาม
โอ้โห
สีสำคัญ
สามซีน
ซีนแบบ
หมดเลย
ใช่
โอ้แต่ว่าการ
โอเค
casting นี่ก็ก็ไม่ง่ายนะเนี่ยใครที่ดูอยู่แล้วแบบอยากจะลองไป cast ดูเนี่ยมันถ้าเป็นถ้าเราต้องรู้ว่าเราต้องเล่นสามซีนนี้ก็
ยาก
ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากนะ
อืม
ยากค่ะแล้วก็แล้วก็จริงๆมันก็แบบแล้วเขาต้องมารับบทเป็นลูกชมกับซันนี่อ่ะมันก็
อืมอืม
ก็ในใจเราคิดว่าเออถ้าผ่านหกชั่วโมงนั้นได้ก็คือมันก็แข็งแกร่งพอ
แข็งแกร่งแกร่งละอืม
จริงนะต้องมาเจอสองคนนี้อีกอ่ะ
ใช่เพราะว่าถ้ามาเจอสองคนนี้อีกอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
จริงๆแบบคือคือดูในเทป cast อะค่ะคือน้องเขามีแบบคือเราชอบ part ที่เขารันรันดื้อๆอะไรเงี้ย
ดื้อๆหน่อย
ซึ่งตัวจริงเขาแบบหวานมากเลยนะน้องเบค
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เรียบร้อยแบบหวานมากอะไรอย่างเงี้ยใช
แต่เห็นเขานิ่งๆ
อืมดูเงียบ
่ อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยตอนวันวันโปรโมท
ๆอีกคนที่คนพูดถึงเยอะก็จะมีพี่ปีเตอร์
วันกาล่า
โอ้โห
คนพูดถึงเยอะมาก
โอ้โห
แล้วก่อนหน้านี้จะรู้สึกพี่ปีเตอร์ไม่ค่อยมี comedy นะแล้วรู้สึก
ไม่
ใช่
ว่าพี่
เคยค่ะครั้งแรกเคลมค่ะ
ไม่มีเลยใช่ป่ะเอาอีกแล้วเคอีกแล้ว
เคลมอีกแล้ว
ปังปังปัง
แข่ง
อยากจะเคลมเหรอ
เคลมอีกแล้ว
แกดูทะลึ่งตึงตังดีมาก
ทำไมถึงเอาคิดว่าเป็นพี่ปีเตอร์เล่น
คือจริงๆบทเนี้ยค่ะถ้าถ้าเป็นแบบนักแสดงตลกแบบตลก
อยู่แล้ว
อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะมีบาง
เฉย
part ที่เรารู้สึกว่าเราไม่คือคือคือตัวนักรบเนี่ยเป็น character ของตัวแทนผู้ชายที่เป็นแบบเพลย์
ๆอืม
เพย์บอย
บอยอ่ะ
อืม
มีความเจ้าชู้มีความแพรวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอยากให้ให้
อืม อืม
role ของตัวละครเนี้ยมันมีมีความจริงจังของชีวิตด้วยอ่ะคือหมายถึงว่าเราไม่อยากทำให้มันเป็นแค่ตัวละคร
อืม คนเจ้าชู้
ตลกโปกฮาไป
ตลกเออ
แบนๆเออ
เรื่อยๆ
แบนๆเลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกอยากให้มิติเนี้ยมันจริงจังแล้วมันมีคนอย่างนี้อยู่จริง
อืม
ที่เจ้าชู้แบบจริงจัง
ซึ่งเขาก็จะไม่คิดว่าเขาเจ้าชู้ด้วยเขาไม่รู้
ที่เจ้าชู้แบบจริงจังที่เขาจะไม่คิดว่าเขาใช่ที่เขาที่เขาไม่คิดว่ามันคือสิ่งผิดเลยอะไร
อืม
อืมอืมใช่
อย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ชอบมากครับสื่อสารได้ดีเลยครับแฟนผมปกติชอบถามนั่นถามนี่ผมอยากจะตบสักทีแต่เรื่องนี้เก็ตตามหมดเลยครับ
อ้าว
อ่า
เออ
อันนี้ดูรู้เรื่อง
อยากจะตบนี่พูดจริงเหรอ
ไม่เขาอันนี้ผมเติมอัน
เขาแซวแซว
อ๋อ
นี้ผมเติมผมเติมเอง
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่านี่เขาชมมา
นะคะ
ดูง่ายดู
อืม
ค่ะ
ง่ายอืม
มันจะมีมุมที่แบบว่าครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแล้วหลงหลงลืมลืมๆบาง
เออ
moment ไปบ้างไหมครับเหมือนว่าอยู่กันจนเป็นเพื่อนกันไปละ
อืม
แล้วมัน ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วมันจะสะท้อนว่าเฮ้ยมึงกำลังลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันพอมีมุมแบบนั้นไหมพี่มุก
แน่นอนมีมีแน่นอน
ชีวิตคู่
อืม
เหรอคุณลืมไหมเหรอ
จริงๆมันมีหลายมิติมากเลยนะคะ
ผมว่า ผมว่ามันอย่างอย่างพวกเราบางทีมันทำงานหรืออะไรเงี้ยจนจนเราลืมไปแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเมียเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ทำงาน
อืม
โดยที่เราไม่รู้อะ
อื
ลืมแบบไม่
หาเวลานะ
มเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ตัว
หาเวลา
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ว่าหาเวลาหาเมียนะหาเวลาไปดูหนัง
เออ
หาเวลาไปดูหนัง
ไปดูหนังก่อนพาเมียไปดูเรื่องนี้
เออเออเออ
คนนี้คนนี้น้ำตา
เออ
อ่า
บ่อน้ำตาตื้นด้วยนะคนนี้
เหรอ
ผมว่าดูผมร้องแน่นอนเรื่องเนี้ย
ไม่เหลือไม่เหลือ
แต่ไม่น่าเชื่อดูแล้วจะร้องไห้จริงผมรู้สึก
เออเออใครใครที่จี๊ดเท่าที่ดูมา feedback ใครที่จี๊ดเป็นพิเศษกับหนังเรื่องนี้
ประเภทคนแบบไหน
โหมัน random มากเลยแต่ว่าร้องก็คือเราก็ตกใจเหมือนกันมีเพื่อนมันแบบว่า
จริงเหรอ ไอ้รอบกาล่ากระจองงอแงเนี่ยเห็นว่า
คือมีเพื่อนบอกว่า มุกไอ้กูพูดจริงๆนะแบบไลน์มาเขาบอกว่า
อืม อืม
กูได้ยินคนร้องไห้สะอึกสะอื้นในโรงแบบเนี้ยครั้งสุดท้ายคือ Endgame เออ
อืม อืม
Endgame แล้วก็มา Long Live Love อยู่บางนั้น
คือตอนแรกก็แบบเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่าเออบอกแบบได้ยินแบบมันระงมมากเลย
อยู่บางนั้น
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นคนใจหินทมิฬชาติอย่างเจ๊โฉม
อืม เออเห็นเจ๊โฉมลงอยู่
ใช
เจ๊โฉมคือ
่คือเจ๊
ไปเหมือนกันเหรอ
คนหนึ่งใช่ที่คือ
โฉมนี่คือเทคคุยกับซันนี่เป็นแบบว่าปุกกี้ร้องว่ะ
เออ
คือเป็นอะไรที่แบบสะใจกันมากปุกกี้นี่ใจใจหิน
ปกติเขาไม่ค่อยใช่ไหม ยาก
ใจหินใจหินทมิฬชาติ
ใจใจ จะมินชอบ
ใช่
แข็งสุด
ทมิฬชาติ
แข็งสุดๆไม่แล้วเป็นยังไงรู้ไหมเป็นแบบว่ามึงแล้วเป็นแบบว่าโอปอโอปอ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ได้ยินเสียงร้องไห้ปะ
<laughs> มากระซิบถามเนี่ยเหรอ
ตัดภาพมาใช่แล้วบอกตัดตัดมาหนึ่งนาที
บรรดาเบื้องหลังเหรอ
ก็คือเพราะเราอ่ะเราอยากทำหนังที่มันมีสองช่องอะค่ะคือมีทั้ง
เออเออ
comedy และดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็คือดราม่ามันทำงานแบบว่าคะแนนพุ่ง
ๆสุดๆไปเลย
คือแซง
มาก
comedy เหรอจริงเหรอ
แซงแบบว่ากูตายแล้วไม่ทั้งที่เราอ่ะถนัด comedy มากนึกออกไหมเออคือคือเรามา comedy แล้วก็แบบว่า
เออก็มุมุ้งมา comedy ตลอด เออ
เฮ้ยเราต้องแบบก็คือช่วงนั้นก็ทำ cutting แบบว่ายกระดับ <laughs> ในใจก็คือแบบว่าโหรู้งี้นะกูเล่นสังขารบ้างก็ดี
เอาให้มันเอาให้มันตลกแบบว่าตลกชัวร์เออ
พูดถึงกระแสนิดนึงมุกตอนนี้เขาบอกว่ากระแสสัปดาห์ที่สองแล้วเห็นว่ามันเป็นหนังไทยที่ทำรายได้ได้โอเคมากตอนนี้
ค่ะ
อืมอืมอืมเป็นสถิติสัปดาห์ที่สองที่ไม่ค่อยมีหนังไทยไหนทำได้อ่า
แล้วก็ ยังไง อืม
ทำได้ใช
เออเออเออ่เป็นยังไงเล่าหน่อย
ค่ะก็มันเกิดจากแบบปากต่อปากเลยค่ะคิดว่า
อืมอืมอืม
อืม
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะจริงๆแบบอ่านรีวิวแบบ
อืม
เยอะเหมือนกัน
แต่คนเขียนรีวิวถึงเยอะมากนะ
เยอะเยอะแล้วตลกมากทำหนังทำหนังคนให้คนร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ อืมอืม
ดู TikTok
อืม
แล้วก็เห็นเขาแบบเหมือนเขาอินหนังเราใช่ไหมแล้วเขาก็ทำเป็นแบบไป
อืม
relate กับชีวิตเขาอะ
เออไปเชื่อมโยง
น้ำตาซึม
ซึมอยู่แล้วโถลื้นหมด
อ่า
ไป
ฉัน
ไม่ละ
โดนไปโดน
อ่านคอมเมนต์หนังตัวเองนะลื้นหมด
ใช่ ใช่ไหม เออแล้วแบบกลายความเปราะบางแบบอะไรเนี่ย
ก็เป็นหนังที่สัปดาห์ที่สองเนี่ยเอ่อยอดแทบไม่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 ตกเลยมั้ง
คือเป็นเป็นยอดแบบที่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มากกว่าสัปดาห์แรกด้วยซ้ำเออ
อีกอย่างที่ชอบคือเพลง
อันนี้คือแบบ
อืม
เพลงก็ชอบแล้วเราว่ามุกน่าจะค่อนข้างอินกับเพลงด้วยใช่ป่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช่จริงๆเพลง
เออเพลงนี้
น่าจะเลือกหนักอ่ะ
มาตั้งแต่บทแล้ว
เป็นพี่ป๋อมแปมร้อง
เออ
ฮะ
ใช่ใช่มีส่วนนั้นด้วยใช่ใช่
มัน มันมีเพลงนั้นด้วยใช่ไหมมีการใช้เพลงที่พี่ผมแปมเองก็ก็เดี๋ยวลองไป
ใช่
ใช่
ดูลองลองไปดู
ค่ะ
นี่มีคนบอกว่าดูแล้วอยากทำดีกับแฟนมากขึ้น
เออ จริงอ่ะ
หมดเวลาแล้วอะ
กลับมาดังอีกครั้ง
ไปดูกันตอนนี้รายได้มุ่งสู่ห้าสิบล้านแล้วสำหรับ Long Live Love
ครับ
ค่
นะครับ
ไปเพิ่มมาอีกเรื่อย
ะ
อืมอ่ะพี่มุกสั้นๆชวนคนไปดูหน่อยฮะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ อยากให้ทุกคนลองไปดู Long Live Love ดูนะคะก็เป็น
อืมเราไปดูแล้วกันเรื่องนี้ผมว่า feedback ออกมาดีมากแล้วก็
ครับ อืม
หลายๆคนได้อะไรจากการดูหนังเรื่องนี้
ใช่ จริง
จริงๆลองไปดูกันใครที่หลงลืมความรักไปอ่ะหลงลืมคนข้างๆไปอ่ะ
มันหลายอารมณ์มาก อืม
นี่ไง
ลองไปดูลองไปดูอาร์ต
เฉยๆแล้ว ครับ
อ้าวอาร์ตทำไมล่ะ
อ้าวไม่ไม่รู้เลยเห็นคุณอินนะ
อ้าวไม่
ขอบคุณมุกนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต รงไหนอะตรงไหนอะ
นี่นี่กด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 
อ่าตรงนี้ กดกดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน